โอเคอ่ะเมื่อกี้ก็
มาให้กำลังใจด้วย
อืม
ใช่ครับก็ขอบคุณน้องมากเลยนะครับที่ยังอุตส่าห์แวะมา
เออ เอ
<laughs> แล้วก็ให้กำลังใจครับ
อ
ก็เขามีแจ้งมานิดนึงเพราะว่าไม่งั้นผมจะเซอร์ไพรส์กว่านี้
เออ
อ๋อ
ครับอืม
<laughs> ยังตื่นเต้น
ใช่ยังตื่นเต้นอยู่ก็พี่ๆนักข่าวก็
เออเออ
แสดงว่าเขาเคลียร์คิวเลย
ก็เคลียร์คิวด้วยใช่ครับ
อืม จริงๆพี่โน้ตก็
แจ้งเขาล่วงหน้า
อืมจริงๆพี่โน้ตก็ไม่เคยมายืนสัมภาษณ์นักข่าวคนเดียวอะไรแบบนี้เนาะ
ครับ เอ
จริง่จังขนาดนี้
อ ครั้งสุดท้ายก็น่าจะเป็นผลิตเอ่ออีกผลิตภัณฑ์หนึ่ง
อ่า
ค่ะ
นะครับที่ที่ได้มายืนสัมภาษณ์นะครับ
เออ
ความรู้สึกตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นจริงๆก็พวกพี่ๆก็น่าจะเห็นได้ถูกป่ะเออก็อย่างที่บอกว่าถึงจะเห็นผมอยู่ใน
ยังตื่นเต้นอยู่ <laughs> ในสื่อเนาะ
สื่อ
ในสื่อบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้ทำงานตรงนี้ถูก
อืม
ค่ะ
อืม
ไหมครับ แล้วก็คงไม่ถนัดที่ออกมาแบบมามาพูดกับทุกๆคนอย่างเงี้ยครับ
แพทบอกว่า
เออ
เออ
เตรียมตัวมาดีพอสมควรเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็ต้องเตรียมตัวเพราะว่าจริงๆ ก็ตื่นเต้นจริงๆตื่นเต้นครับตื่นเต้นคือแค่ยืน
ต้องมี list ว่าเออเราจะมี issue อะไรพูดบ้างหรือเตรียมคำถาม
จะโดนคำถามนี้ไหมนะจะโดนคำถามนั้นไหมนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็เรื่องของคำถามคงไม่ไม่ไม่มากไม่ไม่ไม่
ไม่กังวลเนาะ
ค่ะ
กังวลมากครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของเนี่ยแบบต้องยืนต่อหน้าต่อหน้า
เออ
ทุกคน
ทุกคนครับ
เออ
เออแต่วันนี้ตอบได้ทุกเรื่องใช่ไหมคะ
อืม ก็ตอบได้เท่าที่ตอบเลยครับอันนี้
เออ
อ่ะเอา
ครับ
เมื่อกี้น้องเอาเรื่องแก้ตัวก่อนนะคะเมื่อกี้น้องบอกว่าจะไปลองชุด
เรื่อง
จะไปลองชุดอ่า
ใช่
อ๋อ
ใช่ครับจะไปลองชุด
อันนี้คือชุดชุด
นั่นคือชุด
เอ่ออันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นชุดอะไรแต่น่า
เจ้าสาวหรืออะไรไหม เออ
อ๋อ
จะเป็นหนึ่งในงาน
อ๋อ
นะครับ อ่าใช่ครับ
อ๋
แสดงว่าตอน
อ๋อ
อ
ขอไปแล้วนะ
นี้ก็คือ
เออ
ครับ
<laughs>
<laughs> ขอน้องไว้แล้วพูดได้ครับ
ค่ะ
แสดงว่าตอนนี้มันเริ่มมีเอ่อ
ใช่ครับ
เป็นรูปเป็น
เป็น
ความคืบ
ร่าง
รูปเป็นร่างอะไรแล้ว
หน้า
ตอนนี้ก็มีความคืบอ่ามีความคืบหน้าครับ ก็เตรียมตัวอยู่
ค่ะ
เริ่มอยู่ใช่ครับ
เออ
เลิกได้หรือยังอะคะ
เออมีเลิกแล้วครับ แล้วก็ภายในปีนี้
เออ
อืม
ว้าว
ครับ ก็จะเรียนเชิญทุกคนอย่างเป็นทางการอีกรอบด้วยครับ
ได้
อัน
ค่ะ
นี่มันก็เหลืออีกไม่กี่เดือนเองนะคะ
นี้ ใช่เหลืออีกไม่กี่เดือนครับก็ก็ถือว่าคือจริงๆเลิกเนี่ยเราได้ปีนี้เลยหรือว่าจะ
เออ
ค่ะ
เป็น สองพันยี่สิบสี่
ค่ะ
นะครับ
อ๋อ
อ่าก็เลยคิดว่าเอา
ปีนี้ดี
ปี
เป็นปีนี้
กว่า
นี้เลยแล้วกัน
เลยดีกว่าใช่ครับ
เออ
เออเดี๋ยววันเนี่ยขอแจ้งอีกทีได้ไหมครับ
อืม
แต่ว่าประมาณเดือนธันวาครับ
อ่า
ก็เรียนเชิญพี่ๆทุกคนด้วยครับ
ค่ะอย่างธีมคอนเซปต์นี้พี่โน้ตคือให้ให้น้องเต็มที่
แต่
ธีมคอนเซปต์ก็คือใช่ก็เรามี
เลยไหมคะ
planner แต่
ค่ะ
อืม
ว่ามีอะไรปุ๊บก็อยากให้น้องเคาะเลย ส่วนใหญ่ถ้าเขาเคาะได้ผมก็โอเคอยู่แล้วครับ
อ่า
เขาเขามาในธีมไหนคะพี่พี่โน้ต
ตรงนี้ อ่าในธีมเดี๋ยวแจ้งอีกทีได้ไหมครับ
โอ้
อันนี้
แส
<laughs>
จริงๆครับ
ดงว่าเราให้สิทธิ์เขาเต็มที่ในการ
ก็ให้สิทธิ์ในการแบบเรื่องอะไรที่คิดว่าให้น้องเขาตัดสินใจดีกว่า จะได้เราจะ
ค่ะ
อืม
ได้ไม่ต้องแบบเหมือนเถียงกัน
อืมเออ
<laughs> ครับ ไม่ค่อยมีครับ จริง ๆ ก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ว่าส่วนใหญ่ความคิดหรืออะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างตรงกัน
อืมอย่างคอนเซปต์งานอะไรเงี้ยทุกอย่างมัน
จริง ๆครับกับน้อง
stable หมดแล้วใช่ไหมครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรละ
เอ่อก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ อยู่ในขั้นตอนอยู่
อืม อ่า
ครับ
ตื่นเต้นไหมคะมันก็อีกไม่เท่าไหร่เองไงสองเดือนแป๊บเดียว
อืม ก็ตื่นเต้นครับ
อืม
ก็มีหลายงานมีงานวันนี้แล้วก็มีจะมีอีกสักสองสามงานจนถึงวันนั้นด้วยครับ
อืม
อืม
เออแล้วย้อนกลับไปวันที่ moment ขอน้อง
ขอ
ก่อน
แต่งงานนิดนึงค่ะ
แต่งงาน
ครับ
พี่โน้ต
ก็โมเมนต์ขอ
วันนั้น
อ่า โอเค คือเราตั้งใจว่าอยากจะเป็นเซอร์ไพรส์อยู่แล้วถูกไหมครับแล้วก็ด้วยการที่ผมเรียนรู้ว่าน้องเขาเป็นคนยังไงนะครับก็คิดว่าเอออยากจะทำให้มันธรรมชาติที่สุด
อืม อืม อืม
ก็เลยต้องหา moment ที่มันแบบเซอร์ไพรส์เขาจริงๆนะครับ
อืม
จริงๆอยากจะเล่าว่าเออมันมันเป็น
เออ
attempt ที่สองเออเป็นครั้งที่สองในการ
ขอแต่งงาน
ขอ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าขอครั้งที่สองแล้วเกือบจะขอเขา
เออ
moment หนึ่ง
อ๋อ
อ๋อ
เออเดี๋ยวเดี๋ยววันไหนจะแชร์ภาพให้ดู
เออเออ
คือให้เพื่อนๆดูทุกคนหัวเราะมาก
อ๋อ
เออ
แต่แบบ
คือมันมันมัน fail มันเคย fail ไปรอบ
มันผิดมันผิดจังหวะ
คือไม่ไม่ใช่
นึงเหรอคะ
เหรอคะ?
fail เหมือนเป็น moment ที่แบบผมจะขอแล้วแบบเป็นคนตื่นเต้น
อ่า
อ๋อ
ก็เลยแบบอ่ะโอเคไม่ใช่ครั้งนี้
อ้าว <chuckles>
เออ
ครับ
มันแล้วมันทิ้งช่วงห่างกันนานไหมคะมันทิ้ง
เบรก ไม่น่าเป็นทริปเดียวกัน
อ๋อ
ครับเป็นในทริปเดียวกัน
อ๋อ เออ
แค่จังหวะมันไม่ดีตอนแรก
จังหวะไม่ดีใช่ ตอนแรกก็ตั้งใจไว้นิดนึง
เออ
แต่อย่างที่บอกว่าพออะไรที่มันไม่ใช่แบบเซอร์ไพรส์หรือจังหวะอะไรเงี้ยก็
อืม
ค่ะ
เลยก็เลยหยุดไว้ก่อน
เออ
แล้วก็มี moment อีกรอบครับ
ครั้งนั้นน้องรู้ตัวไหมคะ
ไม่รู้ตัวเลยครับ มีภาพอยู่เดี๋ยวจะแชร์ให้ดูครับ
เออ แล้วอย่างครั้งที่สองนี้เรานี่คือต้องรวบรวมสติมากขึ้นหรือยังไงคะพี่โน้ต
คือพอมันมันพอครั้งแรกผ่านไปก็รู้แล้วว่าเราต้องรวบรวมสติขนาด
อืม
ค่ะ
ไหนอย่างเงี้ยครับ
เออ
ก็เลยพอทำใจก่อนได้ครับ
เออ <laughs>
หัวร้อน
อ่าเป็นใช่ครับถูกเลยครับ
อืม
อันนั้น
เราต้องระงับ
ก็เลยผ่านแบบมันก็แบบผ่านไปอะไรแบบหลาย ๆ อย่างมันมัน
แบบไหมดูจังหวะที่เหมาะสมยาว
ใช่ครับ ก็ดูดูจังหวะตื่นมาแบบเอ่อแดดออกดูน้องอารมณ์ด
อืม
อ๋
ี
เออ
อ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ดูทิศทางลมก่อนเนาะ
ดูทิศทางนิดนึงครับ
เออ
วางแผนคนเดียวครับ ก็มีแจ้งที่บ้านบอกที่บ้านไว้แค่นี้ครับ
อืม อืม ตอนหลายคนอยากรู้ว่า moment ตอนที่พี่โน้ตคุกเข่าไปบอกน้องอะค่ะเราเราเราบอกว่าอะไรวันจังหวะที่เราขอเขาว่าขอแต่งงาน
ครับ จริง ๆตอนแรกก็พูดไม่ออก
อืม
ครับ แล้วก็ก็พูดปกติครับว่าเออเราแบบ
เออ
คือสิ่งที่เตรียมไว้กับสิ่งที่พูดตรงนั้นไม่เหมือนกัน
คล้ายๆกันครับ อืม คือเราพูดไม่ออกไปได้สักพักหนึ่ง
อืม เออ
ครับแล้วเราก็พูดออกมาว่า โอเคเนี่ยเออขอแบบเออแต่งงานกันไหมอะไรประมาณนี้ครับอืมทำไมต้องเป็นทริปนั้น
เออ
เพราะผมรู้รู้สึกว่าจังหวะชีวิต ใช่ไหมครับว่า เออมันเป็นทริปที่ผมผมรู้สึกว่าเราก็คบกับน้องมาสักสามปีแล้ว
อืม
ค่ะ
ถูกไหมครับ เกือบสามปีตอนนั้น แล้วก็คิดว่าอ่ะถ้าไม่ใช่น้องอ่ะถ้าไม่ใช่เวลานี้นะครับ
อืม
อีกปีอีกสองปียังไงก็เป็นคนนี้อยู่ดี
อืม
นะครับ ก็เลยคิดว่าอ่ะก็เป็นจังหวะนี้เลยดีกว่านะครับ
อืม
แต่ว่าก็ตอนแรกก็คิดว่าเออน่าจะเป็นฤกษ์แต่งน่าจะเป็นต้นปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยมีเวลาให้เตรียมตัวหน่อย
อา
เพราะเท่าที่ผมเข้าใจเหมือนมันต้องใช้เวลาในการ
อา ค่ะ
เตรียมตัว
เตรียมงานอืม
นะครับ แต่พอไปดูวันปุ๊บก็ได้ประมาณเดือนธันวาครับ ก็เลยโอเคงั้น
อืม ก็ต้องล็อกวันเลย
ก็ก็ได้เลยครับ อันนี้
ตอนแรกอาจจะยังไม่เร็วๆนี้เราไปอ้อนเขายังไงเขาถึงยอมเอาเป็นปี
ไม่เอ่อในเรื่องของ Say Yes เหรอครับ
อืม
เอ่อ
แต่ง
พิธีเลิกอะเลิกแต่ง
อ๋อพิธีการนะครับ พิธีการคือไม่เลยครับเราไปดูฤกษ์ด้วยกัน
อืม
ครับ แล้วก็ดูว่าอ่ะมันมีปีนี้นะ ช่วงธันวาทันไหม
อืม อืม
กับ ปี สองพันยี่สิบสี่
ค่ะ
ครับต้นปีเลย ก็เลยดูว่าเอองั้นเราก็ทำให้มันเรียบร้อยไปเลยดีกว่า
เออ
ครับ
จุดไหนที่ทำให้พี่โน้ตรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้จะต้องเป็นภรรยาเราเลย
ก็ด้วยเวลานะครับ แล้วก็รู้สึกว่าน้องเนี่ยเขาเป็นคนที่น่ารักจริง ๆ นะครับ จิตใจก็น่ารักมาก
ครับ
นะครับ แล้วก็คือให้ดูไม่มีอะไรที่ผมแบบจะติเขาได้นะครับ ก็รู้สึกว่าเออคนนี้เป็นน่าจะเป็นคู่ของเรานะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าผมรู้สึกจริง ๆ ว่า ถ้าไม่ใช่ปีนี้อีก สองสาม ปีอยู่ด้วยกัน ผมก็ยังขอเขาอยู่ดีนะครับ ก็เลยคิดว่าเออน่าน่าจะได้แล้วก็ลองดู
เคยบอกคำนี้กับแพทไหมคะ
ก็ก็บอกเพราะเขาก็ถามว่าทำไมเป็นเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม
เออ
น้องก็เขิน
ครับ น้องก็เขิน แต่แพทเขาก็จะเป็นเขินแล้วเขาก็เป็นเป็นอย่างอย่างน้องอะครับอืม
แพทเรียกว่าแพ้ทางไหมคะสำหรับน้องแพทเนี่ย
แพ้ทางแพ้ทางผมไม่แน่ใจความหมายแพ้ทางแต่ว่าผมรู้สึกว่าเราเข้ากันได้ดีแบบธรรมชาติมากๆนะครับ
อืม
แล้วก็ใช่ครับ ผมว่าตรงนี้มันสำคัญ แล้วก็
แต่ว่าต้องอืม
อยู่ด้วยแล้วก็สบายใจด้วยครับ
แต่ว่าก็ต้องคุยกันเรื่องของการสร้างครอบครัวในอนาคตกันอยู่แล้วก่อนหน้านี้
ใช่ก็ก็คุยกันในระดับหนึ่งอยู่แล้วครับ อันนี้
เห็นว่าแหวนที่ไปซื้อมาก็คือไม่พอดี
อ่าหมายถึงว่าขนาดใช่ไหมครับ ใช่แหวนใหญ่ก็ต้องปรับ
อืม
ครับ
ไปวัดจากอะไรมาเราแบบ
อ๋อไม่ตอนแรกก็จะวัดแต่รู้สึกว่าไม่เป็นไรเราให้ก่อน
อ่า
แล้วก็แล้วค่อยเอากลับมาปรับเอาครับ
ว่าเป็นเพชรคุณแม่
อ่าใช่ครับเป็นแหวนของคุณแม่ครับ
อ่า
สำหรับงานแต่งเราเป็นแบบงานช้างงานยักษ์ไหมคะสำหรับคู่
คือคืองานแต่งเนี่ยเราเริ่มจากคือแพทก็เคยคุยว่าอยากจะได้งานที่เป็นงานแบบกันเองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พอเราเริ่มชวนคนมานะครับ เริ่มจากเล็ก ๆ มันเริ่มแบบ
มันก็ใหญ่ขึ้น
มันก็จะค่อยๆใหญ่ขึ้น แต่ก็ถือว่าผมว่าเป็นกลางๆดีกว่าครับ
ครับ
เราก็จะชวนแต่เพื่อนที่รู้จักอะไรอย่างนี้มาครับ
แต่เห็นน้องเคยบอกว่าเหมือนอยากจะไปจัดที่ภูเก็ตด้วยเพราะเขาเป็นคนภูเก็ต
อ่าใช่ใช่ครับ ก็คือภูเก็ตไม่แน่แต่ว่าอาจจะมีแบบอย่างที่บอกว่าเราจะมีอาจจะมีมากกว่าหนึ่งงาน
อืม
ครับ
ก็คืออาจจะมีจัดสองสองที่อย่างเงี้ยเนอะ
ประมาณสองที่เป็นไปได้ครับ
อ่าสำหรับอนาคตครอบครัวของเราจะใหญ่แค่ไหนคะ
อืม
ก็อยากปล่อยเป็นธรรมชาติก่อน แต่ตัวผมผมก็อยากจะมีมีน้อง
เลย
สักสองสามคนอยู่แล้วครับ
เออ
เอาให้ทันเอาให้ทันพี่ชายไหมคะ
อยากให้อยากให้เท่าอย่างน้อย
โอ้
เพราะหลานๆที่บ้านก็สิบคนแล้ว
โอ้
นะครับจริง
อันนี้คือคุยกับน้องแพทแล้วใช่ไหมพี่โน้ต
ๆถามครับ
ถามแล้ว
ก็ถามอย่างที่บอกว่าผมว่าเรามีความคิดที่ค่อนข้างตรงกัน
อ่า
นะครับพอบอกสองสามคนเขาก็โอเคครับ
เออเออเออ
น้องยังเด็กด้วยไง
ครับ
เออ
อืม
อยากจะเป็นแบบแฝดไหมคะ
อะไรนะครับ
แฝดไหมคะแฝดแบบพี่เขาไหม
เอาปล่อยตามธรรมชาติเลยครับถ้าแฝดก็ดีก็น่ารักดีครับ
ธรรมชาติ เออ
อืม
แต่ว่าหลังหลังแต่งก็คือสามารถ
มีได้เลย
เต็มที่ได้เลยหรือว่าหรือว่าน้องมีงานอะไรค้างๆอะไรอยู่ไหมคะพี่โน้ต
เดี๋ยวอันนี้ต้องลองถามน้องดูครับ
โอเค
ครับอืม
แต่เท่าที่คุยก็คือก็พร้อมใช้ชีวิตคู่ปกติดำเนิน
ใช่ใช่ครับ อันนี้เดี๋ยวอยากให้มาถามเพิ่มนะวันจริงดีกว่านะครับเดี๋ยววันนั้นจะไม่มีอะไรพูด
ในวัน
คืออยากให้มานั่งอยู่กับน้อง แล้วก็
เออ
ถามคู่กันเลย วันนั้นก็อยากจะแบบได้สถานที่แล้วครับ เดี๋ยวผมแจ้งอีกที เชิญพี่ๆทุกคนแน่นอนครับอืม
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะพี่
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
โน้ตขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ